แบบเขาเรียกว่าไงเป็นเรื่องที่เราประทับใจเขามากที่สุด
อืม
สถานการณ์ไหนเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหคนนี้แม่งสุดๆว่ะพี่ซีแม่งสุดๆว่ะ
ชอบเวลาเฮียมา skinship ด้วย
อืม
เพราะปกติพี่ป๊อปปี้ก็น่าจะรู้ว่าเฮียเป็นคนไม่ชอบ skinship
ใช่โอ้โห ตัวนี้นี่ยากเลยแหละแต่ซีเนี่ย
ยากยากมาก
ยากค่อนข้างยาก
<laughs> แต่ว่า ผมอาจจะทำเยอะกว่าเฮียอยู่แล้ว
อืม
อืมแต่ว่าแบบ ทุกครั้งที่เฮียทำอย่างเงี้ย จะเขิน
<laughs> เออเออเออ
<laughs>
โอ
ช้อบ
เขาจะไม่ค่อยเริ่มก่อน
ก็มีบ้างครับแต่ทุกครั้งที่
แต่ถ้ามีแล้ว
มีแล้วก็คือจะแบบรู้สึกดีมากเลย อยากจะบอกเฮียว่าทำบ่อย
อืม นี
เคยบอกไหมเค่ยบอกเขาไหม
เคยบอกว่าเออเคยพูดกับเขาไหมเรื่องเนี้ย เคยพูดตรงๆมาแบบ เฮียแบบถ้าทำสิ่งเนี้ยอ่าโอเคหนูหนูจะชอบนะอะไรเงี้ย
ๆไม่ค่อยกล้าพูดหรอก ไม่ค่อยกล้าพูดหรอก
อ่าแล้วเดี๋ยว ฝากทีมงานตัดช่วงนี้ส่งลิงก์ส่วนตัวให้ซีนุเลย
เออเดี๋ยวส่งลิงก์ใน Google Drive ให้หน่อยนะครับแยกเดียว
ให้ให้เลย
เขินหน้าเขินทุกคน <laughs> ไม่ได้พูดทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรอันนี้ ผมเชื่อเดี๋ยวพี่ซีก็ต้องมาดูเดี๋ยวต้องคุณซีต้องได้ได้เห็นแน่นอนเพราะว่า วันที่คุณซีมานั่งในรายการผมก็พูดถึงน้องคุณนิวได้น่ารักเหมือนกันแล้วผมก็เห็นถึงความสัมพันธ์ที่โอเคน้องๆแล้วก็พี่ซีเนี่ยได้เติบโตมาด้วยกันมันก็เป็นอะไรที่ กี่ปีแล้วอ่ะสามถึงสี่ปีแล้วอ่ะใช่ไหม
สี่แล้วแหละครับ
สี่ปีแล้วเนาะมันมันมีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็มีช่วงเวลาที่รู้สึกแบบท้อแท้ใจหรือช่วงเวลาที่แบบมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างอะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างที่เราเห็นคือ พวกคุณน่ารักให้กันและกันเสมอแล้วก็เติบโตมาด้วยกันเสมอแล้วก็หวังว่าจะได้เห็นพวกเราเติบโตอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆนานๆเชื่อว่ามันจะเป็นความสุขให้กับ แฟนๆที่น่ารักได้ดูรายการแล้วก็ได้ดูความสำเร็จของน้องต่อไปเรื่อยๆ